สวัสดีครับ พบกับเรา Rareboicity นี่เป็นตอนที่ 4 ของวิธีการเล่น Dungeons and Dragons ในตอนที่แล้วเราได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการต่อสู้และอุปสรรคไปแล้ว ตอนนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีการผจญภัยและเอาชีวิตรอดในแต่ละวันของ D&D ถึงแม้ชื่อเกมจะขึ้นชื่อด้วยดันเจี้ยน แต่ตัวเกมจริงๆนั้น มันขึ้นอยู่กับจินตนาการของ DM ว่าอยากให้มันเป็นยังไง คุณอาจจะได้ไปผจญภัยอยู่ในป่า เนินเขา หรือบนภูเขาก็ได้ จะที่ไหนก็ตาม การที่จะเดินทางจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งได้นั้น คุณจะต้องรู้วิธีการเดินทางใน D&D เสียก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง สมมุติว่ากลุ่มของคุณอยากจะเดินทางไปเมืองใกล้ๆ เพื่อซื้ออุปกรณ์ มาดูกันว่าคุณสามารถเดินทางแบบไหนได้บ้าง ใน D&D การเดินทางจะแยกเป็น 3 แบบ คือแบบเร็วมาก แบบเร็วปานกลาง และแบบช้า ในการเดินทางเร็วปานกลาง คุณสามารถเดินทางได้ 24 ไมล์ต่อการเดินทาง 8 ชั่วโมงต่อวัน การเดินทางแบบช้าจะไปได้แค่ 18 ไมล์ต่อวัน แต่คุณสามารถซ่อนตัวหรือเดินเงียบๆ ซึ่งจะมีโอกาสย่องผ่านคนอื่นหรือซุ่มโจมตีศัตรูได้ การไปแบบเร็วมากจะไปได้ถึง 30 ไมล์ต่อวัน แต่คุณจะติดลบ 5 Passive Perception ซึ่งทำให้คุณเห็นศัตรูหรือกับดักได้ยากขึ้น แน่นอนว่าตัวเลขพวกนี้มันมาจากการเดินทางบนพื้นเรียบๆโล่งๆ แบบถนน มันจะไม่เป็นเช่นนั้นเมื่อคุณต้องเดินทางผ่านสิ่งที่เรียกว่า difficult terrains ยกตัวอย่างเช่น ป่าหนาทึบ มันคงเดินไม่สะดวกเท่าไหร่ ความเร็วในการเดินทางคุณจะลดลงครึ่งหนึ่ง นอกจากนี้การเดินทางแบบเร็วมากมันไม่ได้เป็นวิธีเดียวที่ทำให้ perception ของคุณติดลบ สภาพแวดล้อมแบบ lightly obscured หรือก็คือวิสัยทัศน์ของคุณถูกบดบังเล็กน้อย อาจจะด้วยหมอกจางๆ หรือหย่อมพุ่มไม้ หรืออาจจะเป็นแสงสลัวๆก็ตาม คุณจะติด disadvantage เวลาทำ perception check สำหรับการมองเห็น และสภาพแวดล้อมแบบ heavily obscured หรือวิสัยทัศน์ของคุณถูกบดบังอย่างมาก ด้วยหมอกหนา ป่าทึบ ความมืด คุณจะติดสถานะตาบอด และโจมตีเป็น disadvantage และศัตรูที่ไม่ได้รับผลกระทบจะโจมตีคุณแบบ advantage และแน่นอนว่าคุณจะไม่สามารถใช้สายตามองหาสิ่งรอบข้างได้นะ บางเผ่าพันธุ์อย่างเช่น Elves Dwarf และ Gnome มีความสามารถ Dark Vision ทำให้พวกเขาสามารถมองเห็นในที่มืด แต่ภาพจะเป็นขาวดำนะ เหตุการณ์แบบสุ่มหรือ Random Encounter การทำงานของมันจะขึ้นอยู่กับแต่ละแคมเปญ เช่นบางแคมเปญจะให้ผู้เล่นทอย D20 เพื่อที่จะให้พบเหตุการณ์บางอย่างตามที่กำหนดไว้ หรือบางแคมเปญจะให้ DM ทอยเต๋าเป็นชุดเมื่อเวลาผ่านไปช่วงหนึ่ง DM บางคนก็ไม่ชอบ Random Encounter และเลือกที่จะตัดมันออกเลยก็มี ดังนั้นถาม DM ของคุณว่าพวกเขาจัดการกับมันอย่างไร Random Encounter ไม่ได้หมายถึงต้องเจอกับสัตว์ประหลาดหรือศัตรูเสมอไปนะ มันอาจจะแค่มีนักดนตรีเดินผ่านมา อาจจะเป็นกับดัก ปรากฏการณ์ทางเวทมนต์ หรือเหตุการณ์เสี่ยงตายเช่น ถ้าคุณตกจากที่สูง คุณจะได้รับความเสียหาย 1d6 ทุกๆ 10 ฟุต สูงสุดที่ 20d6 ถ้าไม่มีอากาศหายใจ คุณสามารถกลั้นหายใจได้เท่ากับ 1 บวก Constitution Modifier ของคุณ หน่วยเป็นนาทีหรืออย่างต่ำสุดคือ 30 วินาที หลังจากนั้นคุณจะอยู่ได้อีกตามจำนวนรอบในการต่อสู้เท่ากับ Constitution Modifier ของคุณ ก่อนที่ Hit Point ของคุณจะเหลือศูนย์ทันที และขาดอากาศตาย นอกจากเหตุการณ์เสี่ยงตายเหล่านั้น มันมีส่วนอื่น ๆ ที่คุณจะต้องใส่ใจกับมันอย่าง อาหารและน้ำ มันไม่เหมือนกับชีวิตจริงหรอก ตามกฎของเกมระบุว่าคุณจะต้องได้รับอาหาร 1 ปอนด์หรือ 1 ration ต่อวัน เพื่อคงสภาพปกติเอาไว้ แต่คุณสามารถอดอาหารได้นะ ระยะมันคือ 1 บวก Constitution Modifier หน่วยเป็นวัน ขั้นต่ำที่ 1 วัน ถ้าอดอาหารหรือน้ำเกิน คุณจะมีอาการเหนื่อยล้าและค่า exhaustion ของคุณจะเพิ่ม 1 ระดับต่อ 1 วัน จนกว่าคุณจะกินอาหารเพียงพอสำหรับ 1 วัน ปกติคุณจะต้องดื่มน้ำวันละ 1 แกลลอน และ 2 แกลลอนถ้าอากาศร้อนจัด ถ้าคุณดื่มเพียงครึ่งเดียว คุณจะต้องทำ Constitution Saving Throw ที่ DC 15 มิฉะนั้นค่า Exhaustion ของคุณจะเพิ่ม 1 ระดับ ถ้าดื่มน้อยกว่านั้นค่า Exhaustion จะเพิ่มขึ้น 1 ระดับทันที หากคุณมีค่า Exhaustion อย่างน้อย 1 อยู่แล้ว ค่า Exhaustion ของคุณจะเพิ่มขึ้นทีละ 2 ระดับ ความเหนื่อยล้าหรือ Exhaustion อาจฟังดูไม่แย่ แต่ในเกมมันมีผลอย่างมากต่อตัวละครของคุณ ที่ระดับหนึ่งคุณจะได้รับ disadvantage สำหรับการ ability check ทุกอย่าง และมันจะแย่ลงเรื่อยๆ เมื่อคุณเหนื่อยล้ามากขึ้น แต่เมื่อถึงระดับ 6 ตัวละครของคุณก็จะตาย การลดระดับ exhaustion ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ คุณจะต้องทำ long rest พร้อมกินอาหารและน้ำที่เพียงพอ ถึงจะลดมันได้ 1 ระดับ แม้แต่เวทมนต์ระดับสูงอย่างเช่น Greater Restoration ก็สามารถลดค่า exhaustion ได้เพียง 1 ระดับ อีกอย่างคุณสามารถค้นหาอาหารและน้ำได้ในระหว่างการเดินทางแบบช้า หรือแบบเร็วปานกลางเท่านั้นนะ ในระหว่างวันคุณสามารถพักเหนื่อยสั้นๆ หรือ short rest ได้ ซึ่งต้องใช้เวลาอย่างต่ำ1ชั่วโมงในระหว่างนั้น คุณจะทำได้เพียงกิจกรรมเบาๆ อย่างกินอาหาร ดื่มน้ำ อ่านหนังสือ หรือปฐมพยาบาล คุณสามารถฟื้น hit point ของคุณได้จากการใช้พลังงานที่สะสมเอาไว้ในตัว หรือก็คือ hit dice นั่นเอง ให้คุณทอย hit dice ทีละลูก บวกด้วย Constitution Modifier เข้าไปทุกครั้งที่ทอย ผลรวมที่ได้คือ hit point ที่ฟื้นขึ้นมาของคุณ คุณสามารถใช้ hit dice กี่ลูกก็ได้ตราบเท่าที่คุณมี แต่ทำได้เพียง 1 ครั้งต่อ1 short rest ยิ่งคุณมีเลเวลสูงขึ้น คุณก็จะมี hit dice เยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่การฟื้น hit dice คืนนั้นไม่ง่าย คุณจะได้ hit dice คืนครึ่งหนึ่งจากทั้งหมด หลังจากที่คุณทำ long rest หรือการพักยาว ซึ่งใช้เวลาอย่างต่ำ 8 ชั่วโมง และจำเป็นต้องนอนอย่างน้อย 6 ชั่วโมง เวลาที่เหลือคุณจะทำกิจกรรมอะไรเบาๆก็ได้ แต่การเฝ้ายามทำได้ไม่เกิน 2 ชั่วโมง คุณจะทำกิจกรรมก่อนแล้วค่อยนอน หรือนอนไประยะหนึ่งแล้วตื่นมาทำกิจกรรมแล้วนอนต่อก็ได้ เมื่อจบการ long rest hit point ของคุณจะกลับมาเต็มอีกครั้ง ถ้าในระหว่างการพัก คุณเกิดทำกิจกรรมหนักอย่างการเดินเล่น1ชั่วโมง ต่อสู้หรือร่ายเวท การพักจะต้องเริ่มใหม่ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคุณควรแบ่งกะกันเฝ้ายาม การทำ long rest มีความสำคัญ ถ้าคุณไม่ได้ทำมันเกิน 24 ชั่วโมง คุณจะต้องทอย Constitution Save DC ที่ 10 ถ้าไม่ผ่านค่า Exhaustion จะเพิ่ม 1 แล้วถ้ายังไม่นอนอีก 24 ชั่วโมง ค่า DC ก็จะเพิ่มขึ้นอีกทีละ 5 นอกจากนี้มันก็มีกรณีพิเศษอย่างเอลฟ์ที่สามารถนั่งสมาธิแทนการนอนได้ เมื่อถึงเมืองใกล้ๆ ปาร์ตี้นี้ตัดสินใจจะไปซื้อของตามที่วางแผนไว้ แน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้มีเงินติดตัวเยอะ แต่พวกเขาก็รวบรวมเงินเป็นกองกลาง รวมเป็นเงิน 200 gold pieces ที่ได้จากการทำภารกิจครั้งล่าสุด Gold pieces เป็นหน่วยเงินที่ใช้แพร่หลายมากที่สุด แน่นอนว่ามีหน่วยเงินอื่นๆอีกเช่นกัน 200 gold นั้นเท่ากับ 20 แพลตินัม เท่ากับ 400 อิเล็กทรัม เท่ากับ 2,000 silver และเท่ากับ 20,000 copper Electrum ฟังดูแปลกหูนิดนึง มันเป็นโลหะผสมจาก gold และ silver ผมไม่รู้หรอกว่ามันมูลค่าเท่าไหร่ในโลกจริงของเรา แต่ใน D&D มันเท่ากับครึ่งโกล ในเมืองที่ใหญ่มากพอ คุณจะหาซื้ออุปกรณ์และบริการได้แทบทุกอย่าง ชุดเกราะ อาวุธ อุปกรณ์สำหรับการผจญภัย เครื่องมือต่างๆ สัตว์ขี่และพาหนะ สินค้าแลกเปลี่ยน อาหาร เครื่องดื่ม ที่พัก และบริการอื่นๆ ก่อนที่จะไปช้อปปิ้งอย่างสนุกสนาน มาตัดสินใจกันก่อนว่าในช่วงเวลาที่อยู่ที่นี่ พวกเขาจะอยู่กันแบบไหน Wretch หรืออนาถา คุณไม่ต้องจ่ายอะไรเลย แต่คุณคงไม่อยากให้ตัวละครของคุณอยู่แบบนี้หรอกใช่ไหม รูปแบบอื่นๆ ก็จะมีแบบ Squalid Poor Modest Comfortable Wealthy และ Aristocratic การเลือกนี้จะครอบคลุมและส่งผลถึงมื้ออาหาร เครื่องดื่ม ที่พัก และค่าใช้จ่ายอื่นๆ เอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้มีผลประโยชน์อื่นๆ อะไรมากนักหรอก แต่ในแง่ของเนื้อเรื่อง ยิ่งการเป็นอยู่ที่ดีก็จะยิ่งมีโอกาสพบเจอคนรวยๆ และมีอำนาจมากกว่า ปาร์ตี้นี้ตัดสินใจจะอยู่อย่างสุขสบายในระดับ comfortable ในราคา 2 โกต่อ 1 คนต่อ 1 วัน พวกเขาสมควรจะได้รับมันแหละ แต่ว่าเกรนตัดสินใจจะไปอยู่อย่างธรรมดาแบบ modest ที่โบสถ์ที่เขานับถือ นี่เป็นตัวเลือกที่เกิดขึ้นจาก background class ของเขา เอาละไปช้อปปิ้งกันเถอะ ก่อนจะซื้ออาวุธหรือชุดเกราะอะไรมาใช้ คุณต้องมั่นใจก่อนว่าคุณมีความเชี่ยวชาญการใช้มัน สิ่งนี้เรียกว่า proficiency ความเชี่ยวชาญนี้มีที่มาจากคลาสเผ่าพันธุ์และ background ถ้าคุณฝืนใช้อุปกรณ์โดยไม่มีความเชี่ยวชาญ คุณจะโดนอะไรอะไรหลาย ๆ อย่างเลยล่ะ เช่น ใส่ชุดเกราะที่คุณไม่มี proficiency คุณจะได้รับ disadvantage ในการทำ ability check saving throws และ attack rolls ด้วย strength หรือ dexterity ถ้าเป็นอาวุธ คุณจะไม่สามารถบวกค่า proficiency bonus ของคุณใน attack roll ได้ ตัวอย่างเช่น การโจมตีด้วย long sword ของ Serio จะมีบวก 5 ใน attack roll นั่นเพราะเขาเชี่ยวชาญในการใช้ martial weapon ซึ่ง long sword ก็คือหนึ่งในนั้น ถามว่าตัวเลขนี้ได้มาจากไหน มันก็มาจาก Strength Modifier และบวกค่าด้วย Proficiency Bonus ของเขา 3บวก2ได้ 5 แต่จำไว้ให้ดีนะครับ เราจะไม่บวกค่า Proficiency Bonus เข้าไปใน Damage เด็ดขาด จะบวกแค่ Strength Modifier อย่างเดียวเท่านั้น ดังนั้นถ้าเขาไม่มีความเชี่ยวชาญในการใช้ Long Sword Attack Roll ของเขาจะบวกแค่ 3 หลักๆ เกราะจะมี 3 ประเภทคือเบา กลาง หนัก คนที่ไม่ใส่เกราะจะมีค่า Armor Class หรือ AC เริ่มที่ 10 แต่ว่า Dexterity Modifier นั้นส่งผลต่อ AC ด้วย ไม่ว่าผลบวกหรือผลลบใดๆใน Dexterity Modifier ก็จะส่งผลทั้งนั้น เช่น ถ้าเขามีบวก 3 ใน Dexterity Modifier เขาก็จะมี AC เท่ากับ 13 เกราะเบาหรือ Light Armor ช่วยให้คุณมีฐาน AC สูงขึ้นจากเดิม เช่น Leather Armor ทำให้ผู้ใส่มี AC เท่ากับ 11 แล้วค่อยบวกค่า Dexterity Modifier เกราะกลางหรือ Medium Armor มีหลักการเดียวกัน มักจะให้ฐาน AC ที่มากกว่า แต่จะกำหนดค่า Dexterity Modifier ให้บวกได้ไม่เกิน 2 เกราะหนักหรือ Heavy Armor นั้นต่างไป เพราะจะให้ AC กับคุณเพียวๆ โดยไม่สนใจค่า Dexterity Modifier แต่ว่ามีเพียงไม่กี่คลาสที่มี Proficiency และมักจะต้องการค่า Strength ที่มากพอที่จะใส่มันด้วย เกราะบางชนิดจะเกะกะรุงรัง ซึ่งทำให้คุณ disadvantage ในการ stealth อาวุธมี 2 ประเภทหลักๆ คือ Simple และ Martial และแบ่งแยกย่อยออกไปอีกเป็นอาวุธระยะประชิด และอาวุธระยะไกล Simple Weapon นั้นเป็นอาวุธที่ไม่ต้องใช้การฝึกมากนัก เกือบทุกคลาสจะเชี่ยวชาญการใช้ Simple Weapon ย้ำนะ ไม่ใช่ทุกคลาสนะครับ Martial Weapon เป็นอาวุธที่ใช้ในสงคราม จะมีเพียงคลาสต่อสู้ที่ได้รับการฝึกฝนให้มีความเชี่ยวชาญ แต่ก็มีบางกรณีที่ยกเว้น อาวุธทุกชิ้นจะมีคุณสมบัติของมันเอง เช่น มีดเล่มนี้มีคุณสมบัติ Finesse Light Thrown และ Range Finesse คือคุณสมบัติที่ทำให้คุณสามารถเลือกใช้ Strength หรือ Dexterity ในการโจมตีก็ได้ เมื่อคุณเลือกแล้วว่าจะใช้ค่าไหน คุณจะต้องใช้ค่านั้นกับทั้ง Attack Roll และ Damage ย้ำอีกทีนะ คุณสามารถบวกค่า Proficiency Bonus เข้าไปได้แค่ใน Attack Roll อย่างเดียวเท่านั้นนะ Light หมายความว่าอาวุธนี้เบา ถือง่าย สามารถใช้ต่อสู้ด้วยอาวุธ 2 ชิ้นได้ Thrown หมายความว่ามีดเล่มนี้สามารถปาเพื่อทำการโจมตีระยะไกลได้ อาวุธที่ปาได้จะคิด Attack Roll และ Damage ด้วย Ability Modifier เหมือนกับตอนใช้อาวุธชิ้นนั้นโจมตีระยะประชิด ด้วยคุณสมบัติ Finesse ทำให้คุณสามารถเลือก Dexterity หรือ Strength ตอนปาก็ได้ 2 เลขนี้แสดงถึงระยะยิงหวังผล กับระยะยิงไกลสุดของอาวุธนั้นๆ ตัวเลขที่น้อยกว่าคือระยะที่คุณโจมตีแบบปกติธรรมดา และตัวเลขที่มากกว่าหมายถึงยังอยู่ในระยะการโจมตีแหละ แต่โจมตีแบบ disadvantage นะ ยังมีอาวุธและคุณสมบัติรูปแบบอื่นๆ อีกมากมาย ผมจะข้ามมันไปเพราะมันเยอะมาก อุปกรณ์สำหรับผจญภัยนั้นยังมีประโยชน์เสมอ ตะขอเกี่ยวและเชือกนั้นพิสูจน์แล้วว่ามีประโยชน์แทบจะทุกการผจญภัย คุณสามารถซื้อของอื่นๆ อีกมากมายที่จะช่วยเหลือคุณในการผจญภัย และยังมีของเล่นอีกมากมายที่น่าสนุก และหาได้ทั่วไปให้ใช้ เช่น ลูกปืน อาจจะทำให้ทางเดินแคบๆ กลายเป็นดิสโก้เทคชั่วคราวได้ เครื่องมือต่างๆ อย่างกุญแจผี เครื่องมือเก็บสมุนไพร หรือเครื่องดนตรี เป็นอุปกรณ์ที่คุณต้องมีเพื่อใช้แสดงความสามารถอื่นๆของคุณ คุณสามารถซื้อสัตว์ขี่และยานพาหนะ เพื่อให้การเดินทางของคุณง่ายขึ้น และไม่ต้องแบกของหนักๆ สินค้าแลกเปลี่ยนเช่น แป้ง เกลือ เครื่องดื่ม อาหารหรือบริการอื่นๆ ต่างก็มีให้คุณซื้อได้ทั้งนั้น แน่นอนว่าในหนังสือไม่ได้เขียนราคาของทุกอย่างไว้ คุณสามารถขายอุปกรณ์ของคุณได้ครึ่งหนึ่งของราคาซื้อ อุปกรณ์ที่ถูกใช้และสวมใส่โดย NPC จะไม่สามารถขายได้ ดังนั้นอย่าใช้เวลาไปกับการปล้นศพมากนัก เพราะคุณขายมันไม่ได้ เอาล่ะ ผมว่าคุณมีความรู้มากพอที่จะเริ่มต้นการเดินทางของคุณแล้ว มันยังมีข้อมูลอีกมากมายในหนังสือเล่มนี้ที่ผมยังไม่ได้พูดถึง ผมจะเหลือเอาไว้ให้คุณค้นพบกันเอง ขอให้ผจญภัยอย่างสนุกสนาน สำหรับตอนนี้พอแค่นี้ สวัสดีครับ ขอขอบคุณคลิปจาก Don't Stop Thinking.